สวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
อ่า
โอ้ อากาศเย็นมากเลยในสตูดิโอ่วันนี้
<laughs> ใช เย็นมากค่ะแล้วก็พี่เอ๋ตอนนี้เสียงอู้อี้ด้วยก็เลยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวนี้อากาศเย็นกลับไปนี่ก็จะ
แงงแงงงงงง เดี๋ยวจะ
อาการย่ำแย่นะคะอืม
ไอเราว่าเป็นห่วงคุณนะเนี่ยกลัวเดี๋ยวมาจามเดี๋ยวมาไอแล้วเดี๋ยวจะแพร่เชื้อคนแถวๆนี้อย่าเป็นเลย
อืม
เป็นแล้วมันไม่สนุกสนานเลยติดกันไปติดกันมาใช่นะคะกับลูก
อืมทรมานเนาะอืมแล้วมีลูกเล็กด้วย
นั่นแหละเอลลี่ก็น้ำมูก
ไม่รู้ใครติดใคร
นั่นน่ะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบกินยาด้วย
อืมอืม
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่กินมันก็หายช้าเหลือเกิน
ใช
แล้วกิ่นก็จะพะวงว่าจะมีผลกับน้ำนมหรือเปล่า
เออใช่ใช่กำลังจะถามว่าถ้ากินยาเข้าไปเนี่ยแล้วนมที่ปั๊มออกมามันจะมีปัญหาไหมคะ
อืม มันก็มีบ้างนะคะ อย่างเช่นเอ่อ Claritin อันนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของอาการเอ่อ เอ่อภูมิแพ้ต่างๆกับเรื่องของน้ำมูกเนี่ยนะมันก็จะลดอาการก็อาจจะทำให้น้องท้องร่วงบ้างท้องผูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ
อืม อืม อื มอืมอืมอืม
แต่ก็เออขอกินหน่อยคือ
แต่ถ้าไม่กินมันก็จะหายช้ามันก็จะยิ่งติดไปกันใหญ่เลย
มันจะหายช้ามากใช่ใช่เผอิญว่าพรุ่งนี้มีงานสำคัญด้วย
อืม
ก็เลยแบบว่า
อืม
รีบโดบซะก่อน แต่เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปนอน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 แล้วก็กิน
ใช่อ่ะยาวไปค่ะยาวไป
ใช่ เอาละมาที่เพลงนี้เนี่ยนะคะ เป็นเพลง Stuck in the Middle ติดอยู่ตรงกลางนะคะโดย
อ๋อ
Boys Like Girls เด็กผู้ชายชอบเด็กผู้หญิง
อืม
หรือจะเป็น Girls Like Boys
Boys ได้หมด
ได้หมด โอเค แต่นี่ก็เป็นวงผู้ชายนี่เขาเลยเป็น
ใช่วงผู้ชายล้วน
Boys Like Girls เขาร้องว่า
อืม
Here I am again Everybody screaming The walls are closing in I'm stuck in the middle ผมอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ทุกคนก็กำลังกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอ่าหนุ่มหล่อ ผมบลอนด์ใช่ไหมผมบลอนด์นะหนุ่มหล่อร้องเพลงอยู่บนเวทีกรี๊ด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 
อืม
The walls are closing in I'm stuck in the middle แต่ว่าจุดยืนของเขาเนี่ยเหมือนแบบว่า มันยากลำบากเหลือเกิน เพราะว่านึกออกไหมถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องห้องหนึ่งเนี่ย แล้วห้องมันเล็กลงเล็กลงก็คือกำแพงกำลังบีบคุณอะ
อืม บีบตัวเข้ามาอืม
มันก็แบบโอ้ยทำไงดี จะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ยังไงดีนะคะ so he's stuck in the middle ก็คือพอเดาออกนะ to be stuck in the middle swimming up a stream อ่านี่ก็ท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
ลำธารแล้วก็ว่ายน้ำสวนกระแส
ใช่
อ่า แต่ก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะ มันก็จะมีนะสระว่ายน้ำอ่ะ
แต่มันก็จะเหนื่อยไง
สระว่ายน้ำมีนะที่แบบว่าอยู่ในบ้าน
ค่ะที่ว่ายทวนกระแสไปอืม
ถูกต้องเออ มันต้องควบคุม
ใช่ใช่
เอ่อระยะในการเขาเรียกว่าอะไรอะความเอ่อความเร็วที่เราว่ายนะไม่งั้นมันก็จะแบบว่ายังไงอะแล้วอ่างนี่มันก็ประมาณเท่าตัวมนุษย์เนี่ยแหละ
อืมอืม
เนาะอืม
มันก็จะเหนื่อยเหนื่อยเนาะ
เข้าใจว่าใครที่มีกระตังเยอะนะคะ
อืม
อยู่ย่านแบบนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะมีสระว่ายน้ำไว้ออกกำลังกาย
อืม อืม
ก็จะเป็นวิธีแบบนั้นไป Suffocating in between suffocate ก็คือการที่แบบว่าหายใจไม่ออก Suffocate สะกดด้วย S U F F O C A T E to suffocate. I wake up from the dream ตื่นมาจากความฝันฝันร้ายมั้ง Still stuck in the middle ก็ยังยังอึดอัดยังติดอยู่ตรงกลางนี่ยังประสบปัญหายังไม่ได้หลุดพ้นไปจากไหนจากนี้เลย
อืม
I guess this time I'll wait it out แต่คราวนี้ผมก็จะรอแล้วกัน To wait something out ก็แปลว่ากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะ แล้วบางทีไม่รู้จะรับมือกับมันยังไง
อืม
แต่ก็รู้แหละว่าถ้าสมมติเราอดทนเราใจเย็นเนี่ย ปัญหามันก็จะคลี่คลายของมันไปเอง เขาก็เลยบอกโอเค
อืม
ตอนนี้ฉันก็จะ wait it out ก็รอให้มันดีขึ้นไปเองของมันแล้วกันสถานการณ์นั้น
อืม
Someday things will be perfect บางวันเออสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งนะคะ someday ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แบบตามที่ฉันต้องการเองนั่นแหละ It will be worth it all this time และเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยมันก็จะคุ้มค่าในการรอมันนานแสนนาน
อืม
Stuck in the middle I know things will get better ผมรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้น Hold it together ก็คือรวบรวมสตินะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันควบคุมได้
อืม
ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน หลุดกระจุยกระจาย
อืม
เอ๊ะไม่ไหวเลยนะคะ
อืม
Take your time ก็คือน่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์นั่นแหละผู้หญิงอาจจะยังไม่พร้อม อาจจะยังแบบว่าดูใจคนนู้นคนนี้อยู่ ฉันก็รอแล้วกัน ฉันก็รอให้คุณมาหาฉัน
อืม
ก็บอกว่า take your time ก็คือให้ผู้หญิงเนี่ยใช้เวลาไปตามที่คุณอยากจะใช้แล้วกัน โอเค Next, yeah, um, you push and then you shove. การ push แปลว่าการผลักใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มี synonym shove S H O V ไม่อ่านว่า shove นะคะเหมือน dove อย่างเงี้ย
อืม
เหมือน above above นะ
อืม
มันต้องเป็น above
ใช่
dove shove ปวดหัวเนอะภาษาอังกฤษอืม
ใช่ ก็ตัวโอทำไมไม่สระโอล่ะใช่ไหม
อ่า แต่คำเนี้ยเอ่อ shove
อืม
love ไม่ love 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 ด้วยนะ I love you I love you so much
อืม อืม <laughs> เออ
ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง so um, to shove also means to push แต่ว่า shove นี่แบบค่อนข้างเป็นเป็นกิริยามารยาทที่แบบว่าไม่น่ารัก
ไม่สุภาพเท่าไหร่อืม
ไม่สุภาพเลย แล้วก็ทำแบบ ความรุนแรงอยู่เล็กน้อย แล้วทำแบบว่ากระทันหันแบบปุ๊บอย่างนี้เลยนะคะ
อืมอืม
That's to shove. You hate and then you love. อ่ากลับกันไปกลับกันมานะคะ you เกลียดแล้ว you ก็จะมารัก
อืม
You try to switch it up but you're stuck in the middle ก็คือภาวะสับสนตัวเอง
อืม
จะยังไงไม่รู้จะรักจะเกลียดนะ No matter what you do, you had it how you choose. ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณก็คือสถานการณ์เนี่ยคือคุณกุมมือไว้คือทุกอย่างอยู่ในมือคุณ
อยู่ในมือของคุณอืม
ใช่คุณน่ะเป็นคนเลือกทั้งนั้น Well, either way you got to lose when you're stuck in the middle. I guess this time I'll wait it out. ก็คือจะรอละกันเนาะ 'Cause someday things will be perfect. It will be worth it all this time. Stuck in the middle, I know things will get better. Hold it together. Take your time stuck in the middle. ต่อไป You fight until you're free. ถูกมัดไว้
อืม
แล้วก็ดิ้นรนดิ้นรนต่อสู้จนกระทั่งหลุดพ้นไปนะคะ
อืม
You're down on your knees. คุณก็ลงไปคุกเข่าละ ไม่ไหวแล้ว
อืม
ยอมจำนน Hoping someday you'll make it out. นะคะ สักวันหนึ่งเนี่ย ภาวนาว่าจะหลุดพ้น If you just believe there's hands around your neck, hearts beating out your chest. Well, baby, if you wait it out, you will see that. There's hands around your neck. มีคนบีบคอคุณอยู่ แล้วก็หัวใจคุณก็เต้นแบบตุ๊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 บก็คือกำลังเล่าถึงสถานการณ์ที่มันแบบว่า
อืม
ที่มัน ปวดหัววุ่นวายไปหมดเลยนะคะ
อืม
Someday things will be perfect. It will be worth it all this time. เข้าห้อง
เข้าท่านเดิมใช่
ท่อนเดิมใช่ค่ะเนาะเป็นเพลงเกี่ยวกับสาวๆเนี่ยแหละค่ะ
ใช่น่าจะเป็นเรื่องของภาวะกำลังสับสนอยู่อืมก็รอเวลา
อืม วงนี้เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
อืม
มาจากบอสตัน แมสซาชูเซตส์ที่อเมริกานะคะ แล้วเขาก็ ไงอะ They have actually collaborated with Good Charlotte. Good Charlotte ก็เป็นวงดนตรีนะคะ มาจากอเมริกาเหมือนกัน ก็ได้มีผลงานร่วมกัน จริงๆแล้วเยอะมากเลยนะคะ The All American Rejects ก็อาจจะเป็นวงที่แบบว่าไม่ได้ดังมากมายแบบ ถล่มทลายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
อืม
แต่ว่าผลงานเนี่ยกับวงอื่นๆ เพียบเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
Fake ไอ ดี The Drive The Bends Lancaster All Time Low Hey Monday, Highlight of the Night, Superfly, Stereo Skyline, We Are the Kings, Good Charlotte ที่พูดไปแล้ว The Ready Set, Versa Emerge, um, Headley, Stereos, Early Morning Blues, The All American Rejects เยอะมาก
อืม
สมาชิกนะคะทั้งหมดปัจจุบันนี้มี สี่ คนมี Brian Donahue ที่ออกไปแล้ว แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นวงที่โด่งดังมากเลยนะ Reception เนี่ยก็คือว่าโดนโจมตีว่าเหมือนวงนู้นมากไปเหมือนนี่นี่ตามภาษาแบบว่าวงออกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนอะก็จะมีการเปรียบเทียบกัน
ใช่ อืมใช่ กับวงเดิมที่มีอยู่แล้ว
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะก่อวงมาเพราะรักในในการเล่นดนตรีในการร้อ่งเพลงไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเหมือนใคร
ใช ใช่ อาจจะได้แรงบันดาลใจอะไรเงี้ยอื ม
No, no, no. Oh, okay. So that's the song that we have for all of you today. Was it a request? มีเป็น request เข้ามาหรือเปล่าเอ่ย
เป็น request ตัวเองเนี่ยแหละค่ะพอดีฟังแล้วว่าดนตรีมันน่าสนใจอืม
อ๋อเหรอ Okay, there we go. So thank you และอย่าลืมนะคะ ส่ง request กันเข้ามาได้เรื่อยๆ
ใช่ใครอยากให้แปลเพลงไหนส่งมาก็ได้ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกห้า หรือว่าส่งไปที่แฟนเพจของคิดระหว่างบรรทัดก็ได้หรือว่าแฟนเพจของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ เอาละวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ติดตามก็กลับมาเจอกันใหม่ เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ